ไว้นะไอ้รอพี่โถไว้พี่โถมันตามเข้าหมู่บ้านไอ้จับมันไว้หน่อย
ไม่จับแล้วเอาขนมให้กิน
เออเอาขนมให้กินหน่อยสิ รอพี่โถไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะตาม หาขนมก่อนเร็วๆ อ่ะพี่นัทจะออกไป ร้านกลางนานะ ไปด้วยสามล้อ ทำไมไม่ไปมอเตอร์ไซค์เหรอ มอเตอร์ไซค์มัน ค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไปไหนขยับรถเฉยๆบ่ได้ไปไหนบ่ได้ไปไหน
ไปแล้วไปไปแล้วไปไปแล้ว
เนี่ยไปไหนเออเออไปบ่ได้ไปไหนบ่ได้ไปไหนบ่ได้ไปไหนเลยเออ
ไป ลง
<laughs> ไป let's go เอฟ ซี หนูจะไปให้ดูวิถี นะ ชาวนานะคะว่าตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ อย่าตกเด้ออย่าเพิ่งตกเด้อ ค่อยสิไปกลางนาก่อน เออค่อยสิไปร้านกลางนาก่อน เจ้าอย่าเพิ่งตก <laughs> ผมก็ ไป ลงไปนาแล้วพ่อจันน่ะ ไปสาย อ๋อไอ้ครับปูนปั้นอยู่กับใคร
แม่น
อยู่กับแม่มัน
แม่นมา
อ๋อแม่มาอ๋อนี่วันเสาร์
อืม แม่น <laughs>
แล้วไปแห่
สิเป็นเมียนของนี่น้ำเหมือนมันสังกะสีออกแล้วมันของสิเปียกอ่ะ
เดี๋ยว แล้ว เหรอแล้วพรุ่งนี้ไปไอ้นี่ที่ไหนอะ
ไปใส่
ไปแห่อะไรเห็นผู้ใหญ่บ้านว่า
โอ้มันโคกมันโคกมันบังไฟ
บุญบั้งไฟ เหรอ อ๋อ
เขาสิไปเฮียตำบล
อืม
อยู่บ้านโคก ได้ไปใส่
ฮะไปร้านกลางนา
อืม
เออ
เป็นยังไงเราไปหาหมอ
คิก อ๋อ โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะมันก็กว้างนี่ โผล่ตึกนู่นโผล่ตึกนี้
แม่น เออ
เออถ้าไปโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยมันก็ยังแคบๆหน่อยใช่ไหม
อืม
นี่ไปโรงพยาบาลใหญ่ป๊าดตึกไม่รู้กี่ตึกเดินขาลากอ่ะอยากนึกถึงรถสำล้อตัวเองเลยโว้ย
อืม <laughs> เออ
เอาสำล้อไปวิ่งในโรงพยาบาลได้ไหมไปก่อนยาย
ไป
ไปไปไปนั่นตามจนได้ <laughs> ไม่รู้มันนะยายมันอยากตามอืม ไปนะมันตามจนได้พี่พี่เอ้ยดูที่พี่โถจะตามถึงไหนนะเออแม่จะไปร้านกลางนาเนี่ยพูดให้ฟังมั้งไหม อ่าดูที่พี่โถจะตามมาไหมพี่พี่นะบอกว่าพี่โถหยุดนะ อ่าแม่จะพา เอฟ ซี ไปร้านกลางนา เออเฮ้ยนางไม่ตามมา เอฟ ซี ไม่มาพี่โถไม่มาเออนางหยุดนางหยุดเออนางฟังเรา นี่ตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศท้องนา นะพี่เนาะ เออเนี่ยแหละ หลายคนถามเหตุผลกับพี่นัทว่าเอ้ยทำไมพี่นัทไม่ขายของวะ ฮะทำไมไอ้นู่นนี่นั่น มันจะไปขายได้ยังไง เอฟ ซี เสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปโรงพยาบาลอยู่แล้วนะเออ วันอาทิตย์นี่เนาะนี่พี่นัทชอบนาแปลงนี้มาก นี่ตรงนี้สวยมาก ชอบนาเวลาข้าวมันขึ้นมันก็จะเป็นช่องช่องช่องนี่เขาก็เอาน้ำเข้านาแล้วเขาก็จะไถนาโอ้มีหมากลำไยด้วยเห็นไหม นี่เขามีต้นลำไยด้วย เออ เนี่ยแหละตรงที่พี่นัทชอบแต่โซนเนี่ยนะ เอออะไรกึบกับอะไรกึบกับ พี่โถแม่บอกว่าเข้าบ้านโอ้ย ดูที่มันจะตามไปถึงไหน เอฟ ซี ไม่ไม่ไล่แล้วไม่ไล่ไม่นี่แหละเออ อ่ะอยากตามก็ตามไปดูที่มันจะไปได้ถึงไหนอ่ะ ไปเร็วๆเข้าบ้านก่อนแม่มา พี่โถ ไปเดียวเดียวมาพี่โถขึ้นรถมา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 อยากไปมาเนี่ย มาเนี่ยพี่โถมาเนี่ยเร็วๆรถมาเร็วๆมามามาขึ้นรถ ขึ้นรถมานี่ เร็วๆโอ้จะได้ไหมเนี่ยพี่พี่เอ้ยมาเร็วๆหาแม่มา มาเนี่ยมา มาเร็วๆมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาอยากไปด้วยก็ขึ้นรถมานี่มาขึ้นรถนี่ มาเร็ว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 มาเร็วเร็วหาแม่มาเร็วเร็ว ขึ้นรถมา เร็ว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 เลย นู่นเขาไถนาอยู่เนี่ยนะ อ่ะ มาเร็ว อยากจะไปก็ขึ้นรถมามา มาขึ้นรถเหมือนตอนเด็กๆมา พี่โถต้องขึ้นรถพี่โถวิ่งไปไม่ไหวหรอกเอ้ยถ้าพี่โถจะไปด้วยพี่โถต้องนั่งนี้ อ่ะนั่งลง อึ๊บนั่งลงเออนั่งลงนั่ง ไปนั่งลง นั่งนั่งลง นั่งลงเออนั่งลง เออจะไปด้วยก็นั่งลง นั่งลงแม่จะไปแล้วนั่งลง นั่ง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 ลงกับแม่นี่ เออนั่งลงนะ เอาไปแล้วนะ ซิ่งแล้วนะ เออนั่งลงนั่งลงนั่งลงพี่โถนั่งลงไป ไปด้วยกันเนี่ยไป อยากจะไปก็ไปนั่งลงดีๆวิ่งแล้วมันเหนื่อยเออนั่งลงนะ แล้วไม่ต้องลงนะโอเคนะ ไปอยากไปก็ไป เออ จะไปไหนอ่ะฮะ อ่าไปก็ไป อ่านั่งดีๆนะ เจอหมาไม่ต้องไปไล่เขาเด้อ โอเคนะ ไปไป หมาก็เยอะด้วยนี่ข้างหน้านี่เนี่ย ไปร้านกลางนากัน โอ้เขาทำนาแล้วเห็นไหมพี่โถ เออเขาทำนากันแล้วอ่า นั่งดีๆเออนู่นเขาไถนากันแล้วนู่นน่ะพี่โถเห็นไหมนู่นฝั่งนู้น ทำนากันแล้ว ไปไปไปคนมองพี่โถใหญ่เลย เออเดี๋ยวนั่งดีๆ นั่งดีๆเด้อไปไปไป อ่าชิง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 นั่งดีๆดีๆเดี๋ยวถึงร้านก่อนเด้อ โน่นนางไม่อยากนั่งรถ นางอยากตามมานี่มานี่ไม่ต้องแวะ เร็ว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  บ้านอยู่ทางไหนทางไหนไม่ต้องแวะเลยไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ มามามา ไม่มีสาวมาเร็ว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 พี่โถมาเร็ว ไปแวะหาหมาอีกเร็วเร็ว โอ้ยเนาะ ตามมาแล้วเป็นไง ก็ต้องมานั่งไปเดี๋ยวดูนะ เอฟ ซี ข้างหน้าเจอควาย ก็ต้องมามองหน้าเลย นู่นข้างหน้าเจอเอายังไงกันดี เออเจอควายแล้ว นั่น เจอควายแล้วเห็นไหม พาไปกินหญ้าที่ไหนล่ะเนี่ย เออโอ้ยลูกแงะนั่นเห็นไหมเอาละเอาละรู้จักควายไหมเนี่ย <laughs> มองมองนั่งดีๆ โอ้ยแล้วบ้านอยู่นู่นน่ะนั่งอยู่นู่นน่ะแล้วอยากจะตามมาน่ะเห็นไหมเออชมวิวไป เป็นไง อยากจะตามมานักพ่อก็เอาไม่อยู่ ตามมาดิเออไกลนะเนี่ย ไม่ใช่ใกล้ๆบอกว่าไปแค่นี้เอง บ่เสื้อ เออไปแค่นี้เองรถก็มานะ เป็นไงเฮ้ยนั่งรถชมวิวนั่งดีๆนั่งดีๆไม่ต้องเห็นสาวก็ต้องโยก เออเฮ้อเป็นไง มันฟินนะแม่เนี่ย แล้วจะตามมาทำไมเนี่ย ตามมาก็อุ้มขึ้นรถ ให้ขึ้นเองก็ไม่ขึ้น เออเท่เหลือเกิน นะไปไหนไปด้วย นะ พ่อก็เอาขนมล่อก็ไม่อยู่นะ เนี่ยแหละพี่ๆทุกคนเด้อนะคะกิจวัตรประจำวันของพี่นัทก็เนี่ยแหละนะคะพี่ อยู่แต่ในบ้านทำนู่นทำนี่ไปเนาะเดี๋ยวบ่ายๆหนูจะขึ้นไลฟ์สด กินยาเข้าไปโอ้โหหมอไม่ให้ยาอะไรมาก็ไม่รู้ง่วงนอนอีหลีง่วงคักง่วงขนาดเมื่อวานจะขึ้นไลฟ์ไม่ขึ้นขึ้นไม่ไหวหลับนี่บ้านเราสวยไหมพี่โถ ท้องนาเห็นไหมเออ เอาเอาเอา ไปถึงบ้านแล้วแป๊บเดียวเอง Let's go Let's go Let's go ถึงบ้านแล้วเนี่ย ชมวิวเท่เหลือเกิน โอเคโอเคถึงบ้านแล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ เอออีกหน่อยก็ถึงบ้านแล้วนี่นิดเดียวไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย